สวัสดีค่ะ กาเด้นทรี Channel วันนี้เรามาที่พระมหาเจดีย์ศรีแสงธรรมวิสุทธิ์ศรีมงคลนะคะเนาะอยู่อำเภอวังน้ำเขียวนะคะ เป็นวัดที่ เป็นศิษย์ของหลวงปู่หลวงตามหาบัวเนาะ เก้า เก้าสิบเจ็ดสิบแปดเมตรความสูง
ถึงยอด หกสิบเอ็ด
ถึงยอดฉัตรหกสิบเอ็ดเมตรเนาะ ภายในบรรจุ
เส้นผ่าศูนย์กลางของฐานพระเจดีย์อ๋อ
พระบรมสารีริกธาตุ ของหลวงตามหาบัวนะ ส่วนใหญ่เลย
สูงหกสูงหกสิบเอ็ดแต่กว้างแปดสิบ
อืม
แปดสิบสี่ถึงแปดสิบห้า
มี วัด ย้อนแสงนิดนึงเห็นไหมเนาะ ใหญ่โตมโหฬารอลังการมากค่ะ มีระบบเติมออกซิเจนให้ปลา กังหันชัยพัฒนา โซลาร์เซลล์ชอบมากเลย นี่นะคะ ตรงนู้นน่าจะเป็น เขต ไม่รู้ว่าบ้านคนหรือนอกเขตวัดหรือเปล่าเนาะ แต่นี่ที่เราตั้งใจมาเห็นอยู่ริมถนนนะคะ เพราะว่าตรงนี้ที่วังน้ำเขียวนะคะ ลืมบอกเนาะว่าเรายังอยู่วังน้ำเขียวอยู่เลย โอ้ต้นนี้เท่จังเลยอ่ะ นี่ดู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  ว้าว โอ้ ต้นอะไรไม่รู้นะคะ คล้ายๆตระกูลหมากแหละเนาะแต่ว่าสวยจัง เชฟก็สวย ดู ดอกนี่คือดอกเขาเนาะ เหมือนงาช้างเลยเหมือนนอแรดเลยขึ้นมาป๊าบแล้วก็แตกออกมาเป็นแบบนี้ นี่ แต่นี่ก็คืออ้าวพ่อกับแม่ไปไหนแล้วล่ะ นี่นะคะ เจดีย์ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมชมข้างในกันดีกว่าว่า ข้างใน เป็นยังไงเนาะ พ่อกับแม่ไม่เข้าไปเหรอคะ กรุณาถอดรองเท้า ขึ้นทางไหนเนาะ อ๋อเหรอจ้ะ อ๋อเราจอดผิดที่ นี่ โอ้ ฟิวเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างในกันดีกว่า ลุยพาพ่อกับแม่น้องเด่นมาเนาะ ขึ้นไปโลดจ้ะ ขึ้นไปเลยไหม ไปรอล้มๆข้างในไหม กราบเคารพกับไหว้มหาเจดีย์ ธูปเทียนดอกไม้ไม่ต้องมีกายวาจาใจที่มีก็พอ ว้าว โอ้พื้นเย็นเจี๊ยบเลย โอ้
ดอกไม้ธูปเทียนมันสิหก
มันเป็นภาระให้ให้ให้
ให้ทางวัด
ให้ใช่จ้ะให้เจ้าหน้าที่วัดมาขนมาเก็บเนาะ
อืม
เป็นควันอีก นี่
เอาวันละบาทก็พอ
แม่ชีนุ่งขาวห่มขาว อะไรนะคะ
วันละบาทก็พอ
ชั้นสองไว้สำหรับนั่งสมาธิ เราไม่พูดดังเนาะ โอ้ ว้าว นี่ สำหรับคนที่อยากจะมา ปฏิบัติธรรมเนาะ ถ้าอยู่แถววังน้ำเขียวนะคะ โอ้วัดนี้
คุณสร้าง
ปะ
มันสิบ่ฮ้อน
ปะ
เดี๋ยวรอดู
โอ้รอเด่นใช่ใช่ใช่อ๋อ ทางเดินนี่ แล้วก็อ้อมขึ้นไปทางนู้น แสดงว่าตรงนี้เอาไว้นั่งสมาธิอย่างเดียว โอ้เสาสวยจัง <laughs> เป็นหินจริงไหมพ่อว่า เนาะ
สวย
สแตนเลส อลังการมาก ไปเดี๋ยวรอน้องเด่นนิดนึง
อลังการงานสร้าง จะบ่
มาแล้วทางเดินขึ้นชั้นสองเนาะจากที่เมื่อกี้นี้เรามองนะคะก็อยู่ข้างล่างนี่ จุดที่เราอยู่เมื่อกี้นี้เนาะ คือแถวนั้น เรากำลังจะเดินขึ้นชั้นสองนะคะต้องมาเดินข้างในเนาะก็จะโล่งนิดนึง อ๋อนี่ก็สะดวกสบายเนาะสำหรับคนที่เป็นมนุษย์ล้อนะคะ ก็จะเข็นขึ้นมาได้เลยเนาะ ว้าว เราจะไม่เสียงดังนะเพราะว่า เราอยู่ในวัด
ฝรั่ง ฝรั่ง
ก้ม
โอ้โห
เนี่ยแต่ว่าโค้งเป็นเป็นโค้งครับโค้ง
ว้าวว้าวว้าว
ถ่ายกลางแดดเนาะ
บรรยากาศภายนอก เข้ามาข้างใน ก็ประมาณนี้ ว้าวอันนี้ก็เป็นหลวงปู่ หลวงตามหาบัวเนาะ นะคะ ว้าวว้าว อันนี้ก็จะเป็น ของหลวงปู่มั่น อันนี้ก็ของ หลวงตามหาบัว โอ้อัฐิหลวงตามหาบัวเยอะเลย โอ้ไฟมันกระพริบอะ อ๋อ นี่ก็จะเป็น ภาพเหมือนหลวงปู่มั่นนะคะ ไฟกระพริบ ถ่ายในตู้แล้วไฟกระพริบมากเลย อันนี้ก็ ชื่อว่า พระอาจารย์โอ้ หลวงปู่เสาเหรอพระอาจารย์ เสา นี่นะคะ บรรยากาศภาพจิตรกรรมฝาผนังเนาะ
ดู
เป็นคนที่สร้างเป็นลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัว
อืม ก็มาเดินดูวัดหลวงตาบัวสอง
อ๋อ
อ๋อที่นี่นะ ไปลงทางนี้
นี่นะคะ บรรยากาศเราไปทางไหนเด่น กลับใช่ไหม อืม โอเค เดี๋ยวหนูตามไปตามพ่อกับแม่ไปก่อน เนาะ บรรยากาศ โดยรอบนะคะ รอบเจดีย์เนาะ ตรงนี้ก็ยังเย็นๆอยู่เรายังพอเดินได้เนาะ นี่ ว้าว นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบเนาะ รอบวัด เงี้ยว <laughs> อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นการมาเยี่ยมชมวัด ที่น้องเด่นบอกเนาะ เป็นวัดเหมือนวัดหลวงตาบัวสองเลย แต่ว่ามันเป็นวัดที่ลูกศิษย์หลวงตามหาบัวนะคะ สร้างเพื่อ เอ่อ สักการะเนาะ รำลึกถึงหลวงตามหาบัวนะคะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ